ดีครับวันนี้มาพบผมอีกแล้วครับช่างใหม่ครับวันนี้จะมาสาธิตการคำนวณอัตราส่วนการอัดนะครับ ในสเต็ปลูก53ชักเดิม วาล์วโตนะครับเป็นวาล์ว26 22มาดูการปรับเซตได้เลยก็ ใส่ไปกินฝา ใส่บูทใส่ไปกินตีนเสื้อกิฟสลักแหวนให้ครบนะครับแล้วก็ให้ลูกสูบอยู่ในตำแหน่งตั้ง mark ลูกสูบต้องเว้นระยะกระปอกไว้อยู่ที่ 0.7 มิลครับทางร้านใช้ 0.7 มิลแล้วก็ประกอบฝาเข้าไปเลยฝาเราทำการปรับแต่งรูเบ้ารู port อะไรเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นก็ทำการใส่น็อตแล้วก็ขันน็อตให้แน่นครับ จากนั้นเราขันฝาแน่นแล้วเราก็หายเครื่องขึ้น ในแนวขนานเลยครับให้รูหัวเทียนอยู่ในแนวขนานกับพื้นนะครับ ตามผมมาดูเลย ก็ลืมบอกอุปกรณ์ที่ใช้ก็เป็นสลิงเข็มฉีดยากับน้ำมันเครื่องธรรมดาครับ ดูดน้ำมันให้เต็มแล้วก็อย่าลืมไล่อากาศออกก่อนนะครับ แล้วก็ผมจะดูดให้ได้สักประมาณ15 ซีซีก็แล้วกันครับ เดี๋ยวผมต้องการฉีดเข้าไปในรูหัวเทียนนะครับ เดี๋ยวเราก็มาคำนวณกัน ให้ปิ่มขอบรูหัวเทียน ขอบเกลียวด้านในนะครับ ขอบเกลียวด้านใน ค่อยๆฉีดไปเรื่อยๆครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ นะครับเต็มแล้วครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู ให้ปิ่มเกลียวด้านในครับ ก็เดี๋ยวมาทำการคำนวณกัน ลืมบอกไป ก็จาก15 ซีซีก็เหลือ อยู่ประมาณ 4.5 ซีซีก็สรุปว่าเราฉีดเข้าไปในเบ้าฝาสูบอยู่ที่ 10.5 ซีซีครับเดี๋ยวเรามาคำนวณกัน จากนั้นเราก็เอาเครื่องคิดเลขมาคำนวณเลยครับใช้สูตรไป r ยกกำลังสองหรือ 3.14 ครับ ผมมองเห็นไหมครับเดี๋ยวหาแสงก่อนครับผม ครับเราก็ ตั้งเลยครับ 3.1415 นะครับคูณด้วยลูกสูบ2ครั้งลูกสูบขนาด53 มิล คูณด้วยระยะชักครับ 55.6 นะครับหารด้วย 4,000 ซีซีรถคันนี้อยู่ที่ 122.66 ซีซีครับใช้ทศสุนิยมหลัง แล้วก็เอา ซีซีที่เราฉีดเข้าไปในเบ้าฝาเมื่อกี้มาบวกนะครับมาบวก 10.5 เดี๋ยวครับลบแป๊บหนึ่ง 10.5 เท่ากับ แล้วก็หารด้วย 10.5 อีกทีหนึ่งครับ เท่ากับผลลัพธ์ ครับผม ตอนนี้อยู่ที่ อัตราส่วนการอัดอยู่ที่ 12.68 ต่อ 1 ครับ สรุปได้ว่ารถคันนี้สามารถใส่น้ำมัน 95 เพียวๆ หรือ E20 ก็ได้ครับ เพราะว่ารถเราเป็นรถกล่องแต่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งบางคนสงสัยว่าทำไมต้องคำนวณอัตราส่วนการอัดนะครับ ก็คืออย่าให้รถมันแก๊กนะครับก็คือว่าถ้าเราคำนวณนี่แบบมีตัวเลขนี่ มีใช้ไปกว่าครึ่งครับไล่รถก็ง่ายครับ ใช้หัวฉีดอะไรใช้แรงดันเท่าไหร่ ใช้กล่องอะไรครับ เราจูนได้ง่ายหมดเลยครับ สำหรับน้องๆที่สั่งชุดคิดผมไปก็คือเอาไปถึงก็พร้อมจบได้เลยครับ แค่ไล่สเตอร์อย่างเดียวครับไม่ต้องหาอะไรเพิ่มครับชุดคิดมีหลายแบบครับ มีหลายน้ำมันแจ้งน้ำมันมาครับ ใช้งานแบบไหนครับดันโลหรือว่าแข่งบอกน้ำมันที่ใช้มาครับ ถ้าเป็น E85 ก็อาจจะทนแรงอัดมากกว่านี้ครับ อันนี้เราใช้สำหรับเบนซิน 95 และก็ E20 นะครับ โอเคครับ คลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์ไปเลยครับ ถ้าติดต่องานสั่งของสั่งชุดคิดก็ติดต่อเฟซใหม่แคมซิ่งครับใหม่แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็แคมซิ่งนะครับเป็นระบบโอนเงินนะครับ โอเคครับรู้เรื่อง